ย้อนกลับมาที่บรูโน่คือผมเห็นด้วยเลยว่าบรูโน่ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วไม่นี่ไม่ใช่มาตรฐานของบรูโน่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี้ยผมว่าจังหวะจะโคนของบรูโน่ยังไม่ดีเลยทั้งการวิ่งตอนมีบอลและตอนไม่มีบอลรวมถึงจังหวะออกบอลได้เสียจังหวะเปิดบอลหรือจังหวะยิงประตูปกติเขาเป็นคนจ่ายบอลได้เสียแล้วมันโอกาสที่มันจะเสียมันพลาดมันบ่อยขึ้นมันเกิดขึ้นบ่อยจริงแต่ปกติอะจ่ายสักห้ามันต้องมีสักสองหรือสามที่แม่งอันตรายแต่ช่วงหลังกลายเป็นว่าเฮ้ยบรูโน่จ่ายห้าบางทีแม่งอันตรายแค่หนึ่งแล้วหนึ่งนั้นที่จ่ายไปว่าอันตรายบางทีน้ำหนักก็ไม่ดีที่สุดด้วยมันมีบอลที่บรูโน่จ่ายให้กานาโชถ้าจ่ายน้ำหนักดีกว่านั้นน่ะกานาโชมีโอกาสที่จะหลุดตียาวไปเลยอ่ะแต่เหมือนบรูโน่ออกบอลแล้วน้ำหนักไม่ได้แล้วดูกักกักผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบรูโน่ก็ยังไม่ดีที่สุดมีจังหวะที่พอจับบอลแล้วพลิกเฮ้ยบางทีมีบอลลั่นมีจังหวะจับบอลแล้วแบบดูกระโดกกระเดกดูแบบเฮ้ยบอลมันดูไม่เชื่องเท้าว่ะเฮ้ยทำไมบรูโน่จับบอลแล้วดูแปลกๆจังหวะพอจะพลิกดูช้าไปผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่เขาไม่มี pre-season หรือเพราะว่าเขาล้าแต่เกมที่แล้วบรูโน่ก็ได้พักพอสมควรนะแต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยทำไมบรูโน่ถึงยังไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดทั้งๆที่จริงๆอ่ะบรูโน่คือพลังงานและตัวทำลายเกมรับที่เราคาดหวังแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยบรูโน่ยังไม่ใช่แล้วคนที่มันฉายออกมาแทนมันคือคริสเตียนเอริกเซนแต่เอริกเซนถามว่าถ้าเขาเล่นโดยที่ไม่มีนักเตะอย่างบรูโน่ไม่มีคนที่ทำงานใช้แรงในการวิ่งให้เอริกเซนก็จะทำงานได้ยากขึ้นเหมือนกันประโยชน์ของบรูโน่ยังมีอยู่เพียงแต่คุณภาพมันยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดยังไม่ใช่คุณภาพแบบบรูโน่ที่เราเคยเห็นกันแบบปกติปกติบรูโน่ที่เราเห็นสามสิบแปดเกมสี่สิบ ห้าสิบเกมมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่มาตรฐานที่เขาเคยเป็นมาซึ่งเราต้องรอดูแล้วกันว่าเขาจะดีขึ้นไหมแต่ถ้าวันหนึ่งจุดหนึ่งเฮ้ยบรูโน่ยังไม่ดีขึ้นเลยหรือยังมีเกมที่เข้าเข้าออกออกคือไอ้จังหวะที่เขาเล่นเขามีส่วนร่วมกับเกมอ่ะทุกคนต้องบอกแบบนี้ตอนไม่มีบอลน่ะเขาก็อยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องคอยบอกคอยชี้เพื่อนถามว่ามีประโยชน์ไหมแน่นอนครับบรูโน่มีประโยชน์เต็มที่ในสนามเพียงแต่คุณภาพที่เราคาดหวังจากบรูโน่อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แค่นี้แต่เขาทำได้มากกว่านี้มาตรฐานของเขาซึ่งผมว่าเขายังไม่อยู่ในมาตรฐานปกติของเขาเท่านั้นเองในสนามเขายังทำประโยชน์เขายังทำหน้าที่ของเขาเต็มที่เหมือนเดิมภาษากายไม่ใช่ดูเหมือนแบบหมดอะไรตายอยากมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่เหมือนนักเตะคนอื่นๆอย่างที่เราวิจารณ์แต่ตอนเนี้ยบรูโน่ปัญหาคือเรื่องฟอร์มที่ยังไม่ดีที่สุดซึ่งเราก็คงได้แต่ให้กำลังใจและคาดหวังว่าเมื่อไหร่บรูโน่จะกลับมาเหมือนเดิมในแง่ของคุณภาพการออกบอลจังหวะการตัดสินใจสุดท้ายที่เด็ดขาดเฉียบคมกว่านี้ทั้งการจ่ายบอลและการยิงประตูบรูโน่มีโอกาสจ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายที่เฮ้ยเพื่อนมีโอกาสได้เสียแต่น้ำหนักบอลยังไม่ดีแต่ถามว่ามันมีไหมที่จ่ายแล้วอันตรายมันก็มี มันก็มีเหมือนกันอ่ะอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ลูกที่จากขวาปาดเข้าในอ่ะบรูโน่จากมิดฟิลด์ตัวรุกก็ทางไปยืนปีกขวาแล้วเปิดเข้าในคือจังหวะตอนวิ่งเพื่อไป support ตำแหน่งต่างๆการเข้าทำการช่วยสร้างโอกาสการมีส่วนร่วมเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ตลอดเพียงแต่พอต้องมากกว่านี้ในมาตรฐานของตัวเองเขายัง drop ลงมาอยู่อันนี้คือบรูโน่ แฟร์นันเดสก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็คาดหวังแล้วกันว่าบรูโน่จะกลับมาสักทีในแง่ของคุณภาพและมาตรฐานฟอร์มเพราะถ้าบรูโน่กลับมา on form ได้เมื่อไหร่เขาก็อันตรายอ่ะแม้ว่าตอนนี้จังหวะแบบทุกคนอาจจะยังไม่ถูกใจด้วยความที่ผลการแข่งขันมันไม่ได้ด้วยแล้วก็ฟอร์มบรูโน่ยังดูแกว่งๆบางทีจังหวะมันควรจะต้อง smooth ไปข้างหน้ากลายเป็นมันไปกึกกักมันไปเสียจังหวะบ้างอะไรบ้างก็เข้าใจได้แฟนบอลอาจจะไม่พอใจไม่มีปัญหาเลยเราก็วิจารณ์กันเต็มที่ตามแต่เหมาะสมเนาะเราแฟนบอลน่ะออกรถสวิฟวันนี้ครับรับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึงเจ็ดปีฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์เจ็ดปีและฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเจ็ดปีพร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุดเก้าสิบเก้าเดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับส่วนนักเตะที่ผมว่าฟอร์มเขาสม่ำเสมอที่สุดก็คือนุแซมาซาวีนี่แหละแม้ว่าอ่ะสกอร์แม่งไม่ได้แบบที่คาดหวังแบบที่ต้องการอ่ะแต่ว่าในแง่ของผลงานส่วนตัวคือผมว่านี่คือนักเตะยูไนเต็ดที่เริ่มฤดูกาลมาและดันเป็นนักเตะใหม่ด้วยที่ผลงานคงเส้นคงวาที่สุดซึ่งปกติไอ้เรื่องนี้มันจะเกิดกับบรูโน่แต่กลายเป็นว่าฤดูกาลเนี้ยบรูโน่ยังแบบ off form แบบสม่ำเสมอมันอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นออกทะเลหรอกแต่บรูโน่ต้องดีกว่านี้จริงๆแล้วคาดหวังกับบรูโน่ในเวอร์ชั่นที่แม่งดีกว่านี้เยอะมากแต่นุแซมาซาวีอ่ะคือคนที่เข้ามาแล้วตกใจว่าแบบเฮ้ยนักเตะใหม่ไม่เคยเล่นในอังกฤษแต่การเล่นแนวทางจังหวะจากคนความเข้าใจเกมคืออยู่ในระดับที่ชื่นชมว่าเฮ้ยเขาอยู่ในระดับสูงนะกับสมาธิในเกมอ่ะเราไม่ได้พูดถึงความสามารถว่าแบบมึงเก่งเลิศเลอแต่เราพูดถึงความเข้าใจเกมเขาเข้าใจจังหวะว่าจังหวะนี้ควรจะทำอะไรจังหวะไหนควรต้องเด็ดขาดเขาเด็ดขาดจังหวะไหนควรต้องแบบอีกนิดเขาอีกนิดบอลจะออกข้างเขาเพิ่มจังหวะตัวเองเข้าไปแล้วไปช่วยเอาบอลกลับมาได้จากจะเสียกลายเป็นได้สวนกลับจากจะอันตรายเขาเคลียร์ทุกอย่างหายไปอะไรแบบเนี้ยแล้วก็การยืนการเติมคือด้วยความที่ดาโล่อะไปยืนแบ็คแล้วเป็นแบ็คที่เดี๋ยวหุบเดี๋ยวถ่างเดี๋ยวหุบเดี๋ยวถ่างในขณะที่มาซาวีอะต้องมายืนแบบบางทีต้องมายืนห่างบางทีต้องมายืนช่วยตั้งบอลแต่ผมว่ามันมีวิธีการที่มันค่อยเป็นค่อยไปจริงๆธรรมชาติเขาด้วยความที่เขาเป็นแบ็คเขาอาจจะชินกับการเติมเกมลุกบุกสนุกแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ทะเลอร์ทะล่าเขาไม่แบบเฮ้ยกูพยายามจะบุกบุกบุกจนกูเสียตำแหน่งไปตลอดมันกลายเป็นว่าบางทีเขาบุกจริงเขาขึ้นไปสูงแต่เขาจบจังหวะอันตรายแล้วเขาถอยกลับมาช่วยตำแหน่งตัวเองทันหรือบางครั้งเพื่อนก็มาช่วยซ้อนได้ทัน แต่หลายๆ ครั้งถ้าเกิดมันเติมไปตามจังหวะเกมถ้าเพื่อนไม่ไปเสียบอลกลางทางอ่ะนุแซมาซาวีจะไปอยู่ในจุดที่เออเติมขึ้นมาเพื่อ support ทีมได้จริงๆแล้วเรื่องเกมรับก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหโหลยถ้วยไม่เอาไหนกลายเป็นว่าเรื่องเกมรับใช่ครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนวานบิซาก้าที่แบบว่าโอ้ยสกัดแม่นยำมีจังหวะเด็ดขาดแต่เขาไม่พรวดเขาไม่เสี่ยงจังหวะฟาวคือไม่ได้ฟาวรุนแรงไม่ได้ฟาวหนักก็ฟาวก็ฟาวปกติเพื่อตัดเกมให้มันหยุดจังหวะที่ต้องเบียดแย่งก็สู้สุดใจสู้แบบเอาร้อยอ่ะเอาร้อยเพื่อแย่งบอลถ้าฟาวก็ฟาวถ้าได้บอลคือก็ได้เปรียบเลยจังหวะที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือเข้าไปซ้อนเข้าไปช้อนทันทีบอลหนึ่งบอลสองเข้าไปในจังหวะที่มันถูกต้องผมว่านี่คือแบ็คที่เออถ้าเกิดเอาถึงแบบความคุ้มค่าในการจ่ายเงินแล้วได้ผู้เล่นคนหนึ่งกลับมาแล้วเราเหมือนแบบเราแค่เปลี่ยนนะเพราะว่าราคาของมาซาวีกับวันบิซาก้าแม่งคือตัวเลขเดียวกันนะเหมือนเราแค่เอาวันบิซาก้าไปแล้วเอามาซาวีมาแบบฟรีๆอ่ะในแง่ของตัวเลขนะถ้ามาถัวกันผมว่านี่คือการเปลี่ยน option ที่ตรงใจเอริกเทนฮากตรงจริตเทนฮากมากแล้วได้ในแง่ของวิธีการที่แบบเออเขารู้จังหวะจากคนไม่คิดว่ามาซาวีจะมาแล้วแบบโอ้มันจะชัดอะไรขนาดนี้หรือแบบมันจะเร็วขนาดนี้ ถัดมาอีกคนนึงคืออามัดอามัดเกมที่แล้วที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันผมบอกว่าเฮ้ยผมชอบอามัดนะความวูบวาบเขาอะมันดูเป็นรสชาติที่อันโตนี่ยังทำไม่ได้มันเป็นรสชาติที่ปกติอะเราจะเห็นแรดฟอร์ดทำแบบนี้คือเฮ้ยวูบวาบอันตรายมีช็อตได้ลุ้นอันโตนี่ก่อนหน้านี้ตอนที่มาปีแรกอะมีวูบวาบมีสร้างความอันตรายเขาทำได้บ่อยแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าอามัดอะทำแบบนั้นได้คือมีช็อตได้บอลครองบอลเล่นชิ่งหนึ่งสองไปกับบอลจังหวะมีช้ามีเร็วจังหวะจะโคนอะเฮ้ยดูดีดูน่าลุ้นน่าน่ารักน่าเชียร์น่ารักน่าลุ้นแต่จังหวะสุดท้ายตั้งแต่เกมที่แล้วจนถึงวันเนี้ยผมว่าปัญหาของอามัดตอนนี้คือการตัดสินใจเล่นบอลสุดท้ายบางครั้งจังหวะที่เฮ้ยเขาสามารถจะปล่อยได้เลยแต่เขาถือบอลกับตัวเองไว้นานไปนิดนึง จังหวะสองจังหวะกลายเป็นว่าไม่มีช่องจ่ายแล้วเขาก็ต้องฝืนจนเสียบอลบางครั้งเขามีโอกาสยิงแต่เขาไม่ได้เลือกจะยิงตั้งแต่แรกเลือกจะจ่ายหรือเลือกจะไปต่อหรือบางครั้งเขาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเลยก็ได้แต่เขาเลือกจะเลี้ยงแล้วจ่ายได้ตั้งแต่แรกไม่จ่ายยังฝืนไปต่อก็กลายเป็นหมดช่องอะไรแบบเนี้ยผมว่าแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นที่อามัดอาจจะต้องแบบปรับจังหวะอีกนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมในการสร้างความอันตรายวูบวาบคุกคามอ่ะก็ทำได้ดีนะสำหรับผมนะผมว่าอามัดอ่ะทำหลายๆอย่างได้ดีแล้วในสนามมีส่วนร่วมกับเกมสร้างความอันตรายได้อาจจะไม่ใช่รถเดียวกับกานาโชเพราะกานาโชจะเป็นแบบพื้นที่โล่งๆแต่แต่แต่แล้วพุ่งไปพุ่งเข้ากรอบแต่อามัดอ่ะมันจะได้ทั้งพุ่งสุดเส้นและพุ่งตัดเข้าในมันมันจะได้สองแบบแต่กานาโชส่วนใหญ่มันจะตัดเข้าในซะเป็นส่วนใหญ่แล้วมันจะค่อนข้างจะคล้ายๆกับแรดฟอร์ดแต่อามัดมันจะมีความบางทีมันก็ดูคล้ายอันโตนี่เหมือนกันแล้วผมว่าอามัดอะในแง่ของจังหวะจากโคนในการเล่นแบบจากแดนตัวเองแดนคู่ต่อสู้ตรงกลางเข้าพื้นที่สุดท้ายผมว่าเขาจังหวะเขาไปได้ดีแล้วนะแต่พอต้องตัดสินใจว่าบอลจะทำอะไรต่อเนี่ยแหละที่เหมือนน่าจะไปนิดนึงหรือน่าจะต้องจ่ายตั้งแต่แรกแล้วกลับช้าไปนิดหรือเร็วเกินไปหน่อยก็มีบางครั้งผมว่าจังหวะแบบนี้เท่านั้นที่แบบอามัดถ้าดีกว่านี้ได้ก็น่าจะทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นรวมถึงโอกาสของยูไนเต็ดจากอามัดเหมือนกัน ส่วนโจชัวเซิร์กเซ่ชัดนะว่าไอ้คำว่าไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือจังหวะการเชื่อมอ่ะมีประโยชน์เลยจังหวะเชื่อมจังหวะพักพิงบอลเป็นที่พึ่งในการเชื่อมให้เพื่อนในพื้นที่ต่างๆเฮ้ยเขาทำได้เขาไปในจุดที่แบบจังหวะสุดท้ายเพื่อเข้าฮอตหรือเข้าทำประตูเขาอยู่นะแต่บางทีด้วยจังหวะในการแบบพุ่งเข้าไป timing มันจะไม่ค่อยตรงกับลูกบอลน่ะอย่างลูกบรูโน่ที่เขาชาร์จแล้วแม่งโดนไปปลายเฉือนๆและกลายเป็นบอลแม่งแบบล้นออกไปหรือจังหวะเกมก่อนๆที่มีโอกาสแบบเกือบจะถึงบอลแต่แบบนิดเดียวอ่ะแล้วเข้าไม่ถึงอ่ะหรือเกมที่เจอไบรตันแล้วที่พุ่งเข้าไปแล้วไม่โดนแล้วกลายเป็นกานาโชยิงไปติดเซิร์กเซ่แล้วโดนเป่าล้ำหน้าเกมกับไบรตันอ่ะอันนั้นก็เหมือนกันผมว่ามันค่อนข้างแบบทำให้รู้สึกว่าเออว่ะไอ้คำว่าเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าหรือเขาเป็นกองหน้าแบบเบอร์เก้าคือ เก้าจุดห้า ไม่ใช่เบอร์เก้ามันค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วแฟนยูไนเต็ดน่าจะค่อยๆเห็นชัดว่าอ๋อโอเคแม่งจริงนะแต่ถ้ามีโอกาสประมาณเนี้ยไม่รู้แหละว่าคุณจะนิยามตัวเองว่า เก้าจุดห้า จะสิบครึ่งหรือจะอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะนิยามมันแบบไหนแต่พอคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกองหน้าใน formation ที่ออกมาคุณยืนในพื้นที่ที่มันสูงที่สุดของผู้เล่นยูไนเต็ดทุกคนไล่จากโอนาน่าคุณคือคนที่อยู่สูงสุดแล้วใกล้กรอบเขตโทษคู่แข่งที่สุดคุณอยู่ใกล้อ่ะคุณจำเป็นต้องเอาตัวเองไปโดนลูกบอลและให้ลูกบอลมันกระทบตะข่ายให้ได้มากที่สุดและบ่อยที่สุดนี่คือข้อบังคับแม้ว่าเราจะเข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองคำว่าไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าไม่ใช่เบอร์เก้าแต่เป็น เก้าจุดห้า เราเข้าใจนิยามของเขาเราเข้าใจเลยเราเห็นมาแล้วว่าโอ้ สี่ห้า เกมมันเป็นประมาณนี้แหละมันเดี๋ยวมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวรอดูกันแต่ว่าตอนเนี้ยประมาณนี้ get แล้วแต่มันก็ไม่มีข้อแม้ว่าคุณก็ต้องยิงประตูให้ได้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะมาจากตำแหน่งไหนไม่ว่าจะมาจากจุดยืนไหนแต่จุดที่คุณได้เล่นในหน้ากระดาษในผังการยืนในสนามที่คุณเล่นคุณใกล้กรอบเขตโทษที่สุดระยะจากที่คุณยืนไปถึงกรอบเขตโทษคู่แข่งคุณใกล้ที่สุดคุณจำเป็นต้องยิงประตูว่ะให้กำลังใจเซิร์กเซ่นะไอ้จังหวะในการเชื่อมอ่ะไม่มีปัญหาเขาทำได้ดีมันอาจจะไม่ได้แบบ speed ไม่ได้เร็วเท่าหรือไม่ได้เป็นแบบกลืนไปกับทีมได้แนบเนียนขนาดนั้นแต่ว่าบางทีมีคนที่ดึงจังหวะพักบอลแล้วออกบอลมันก็ดีเหมือนกันนะมันก็ทำให้เกมไม่ต้องเร่งเหมือนที่เอริกเซนได้บอลมาจับแล้วค่อยเปลี่ยนทุกบอลของเอริกเซนแม่งมีความหมายอ่ะผมว่ามันเป็นกลิ่นรสชาติแบบนั้นไม่ต้องแบบว่าทุกครั้งต้องเร็วเหมือนที่บรูโน่ทำไม่ใช่ทุกครั้งต้องแบบตะบี้ตะบันเหมือนกานาโชหรือแรดฟอร์ดแต่บอลแต่ละบอลที่มันพักมาแล้วมันจ่ายออกไปมันมีความหมายอ่ะผมว่าเออบางครั้งมีนักเตะแบบนี้บ้างแม่งก็ดี